สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ fidela tv Thailand ผมประกรณ์โทนจาก steg car audio Thailand นะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถไฟฟ้า MG Maxus ไนน์ ใครที่บอกว่ารถไฟฟ้าติดเครื่องเสียงไม่ได้ เปลี่ยนความคิดท่านได้เลยนะครับ ความพิเศษของรถคันนี้คือใช้แบตเตอรี่เดิมของรถยนต์เพียงลูกเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ Power Amp ในรถทั้งหมด สี่ ตัวเป็น Power Amp Class A ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่า สี่ ตัว ต้องบอกว่ากินไฟมาก ๆสำหรับ Power Amp ชนิดที่เป็นประเภท Class A แต่รถคันนี้สามารถติดตั้งเครื่องเสียงได้อย่างลงตัวทำได้ยังไงนั้น เรามีเทคนิคพิเศษ วันนี้ steg One Brand Show พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ว เชิญรับชมกันได้เลยครับว่าด้านในมีอะไรกันบ้าง เชิญครับ เริ่มต้นระบบจาก ดี เอส พี ของ steg สิบสอง Channel เอส เอส ดี เอส พี สิบสอง นะครับ ซึ่งในตัว ดี เอส พี สิบสอง Channel ตัวนี้ ความพิเศษก็คือมีกำลังขับในตัว ซึ่งเรานำกำลังขับในตัวไปใช้ขับลำโพง Super Tweeter ของ steg นะครับ ซึ่งเป็นลำโพงที่ช่วยสร้างบรรยากาศในการฟังเพลงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราเรียกกันว่า Air Motion Transformer นะครับ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆก็คือ Super Tweeter จากนั้นนะครับก็ส่งสัญญาณนะครับไปสู่ Power Amp Class A ถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับ เป็นรุ่น Master Stroke Class A ตัวที่ หนึ่งสำหรับขับ Mid Bass ของ steg รุ่น เอส เอส หก นะครับ ตัวที่ สอง ขับ Mid Range ของ steg ในรุ่น เอส เอส สาม และตัวสุดท้ายที่เป็น Class A นะครับ ก็ใช้ขับลำโพง Tweeter ของ steg ในรุ่น เอส เอส หนึ่ง นะครับ ทั้งหมดก็เป็นตัว Master Stroke ทั้งสิ้น และชุดขับ sub นะครับก็เป็นตัว Master Stroke นะครับ เอ็ม เอส เค หนึ่งพันห้าร้อย ใช้ขับ Subwoofer ขนาด สิบ นิ้วของ steg เช่นเดียวกัน ในระบบคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุณภาพเสียงผ่านการแข่งขันมาแล้ว ทุกคนที่มีโอกาสได้ฟังต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าคุณภาพเสียงดีมากๆนะครับเหมือนยกเครื่องเสียงบ้านมาไว้ในรถยนต์ยังไงอย่างนั้นเลย ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบเครื่องเสียงรถยนต์ หากอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม กด Like และกดติดตาม fidela tv Thailand แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ